สวัสดีครับกับคลิปที่ 21 นะครับผม คลิปนี้เนี่ยเริ่มต้นนะครับ ก็จะไปสำรวจใต้ดินของเมืองเรนเดลนะครับผม เพราะว่ามีทางระบายน้ำมีความลับเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีอีก quest หนึ่งนะครับ เป็น quest เกี่ยวกับ Dung Eater นะครับ หรือว่าผู้เสพอาจม เป็นหนึ่งในผู้ที่ครอบครองมหารูนนะครับ ซึ่งผู้เสพอาจมเนี่ยจริงๆมี quest ย่อยอีกนะครับ ให้เราเนี่ยไปสะสม item ที่เกี่ยวกับเชื้อปรสิต ถ้าเกิดเราทำเงื่อนไขเขาจนครบเนี่ย เราก็สามารถที่จะได้มหารูนจากเขานะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าอันเนี้ยเป็นการเล่นรอบแรกของผมเลยแบบ ไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยเงี้ย ผมก็เล่นแบบเสพเนื้อเรื่องอย่างเดียวด้วยความอินแล้วก็ตัดสินใจตามแนวทางของผมอะผมเห็นว่าผู้เสพอาจมเนี่ย เป็นคนที่แบบ โคตรอันตรายอะดูแล้วแบบ ไม่ควรจะปล่อยให้มีชีวิตรอดอะผมก็เลยจัดการ ใส่ซะ ซึ่งพอเราจัดการเขานะครับ พอเราสู้ชนะเนี่ยเราจะได้อาวุธดาบของเขามากับชุดเกราะของเขานะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็สะสมเอาไว้อ่าน lore อ่านเนื้อเรื่องที่อยู่ในชุดกับอาวุธนะ จากนั้นเมื่อลงมาสำรวจท่อระบายน้ำนะครับ ลงไปเรื่อยๆเนี่ยแบบซับซ้อนมาก ก็จะไปสุดทางที่ ลิฟต์ตัวหนึ่งครับ จะพาลงไปเจอกับห้องบอสที่เป็นห้องลับ ซึ่งพอเข้าไปในห้องบอสเนี่ยสรุปว่าบอสเนี่ยชื่อว่าม็อกนะครับ เด็กต้องสาป หรือจริงๆจะพูดว่าม็อกเนี่ยเป็นฝาแฝดกับมอกอตนะครับ หรือว่ามากิต หรือก็คือบอสที่เราสู้กันไปในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าเฝ้าทางเข้าโคนต้นไม้ของพฤกษาทองนะครับ ก็อาจจะบอกได้ว่าจริงๆห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เอาไว้ขัง มอกอตกับม็อกนะครับ ที่เป็นเด็กต้องสาปเอาไว้ใต้นครเพลิงหลวง เพราะว่า เหมือนตามสังคมตามธรรมเนียมที่ราชินีมาริกาเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ค่อยต้อนรับพวก สิ่งมีชีวิตหรือว่าลูกหลานเหลนโหลนที่มีคำสาปนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าคำสาปที่ม็อกกับมอกอตได้รับเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับ เทพโลหิตอะที่ให้พลังม็อกไว้นะครับ เพราะว่า ม็อกเนี่ยเขาหนีไปตั้งราชวงศ์ของตัวเองนะครับ ที่เราสู้เนี่ย ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นร่างจำแลงที่ม็อกทิ้งไว้หรือว่าเป็นเพราะเราเข้ามาถึงห้องนี้อย่างเงี้ยแล้วม็อกก็เลยแบบ คอยเฝ้าดูอยู่หรือเปล่าว่าใครมาบุกห้องที่เขาเคยอยู่ เขาก็เลยใช้เป็นชื่อว่าม็อกเด็กต้องสาปนะครับ แต่จริงๆม็อกอะตอนเนี้ย ไปอยู่ที่อีก map หนึ่งนะครับ ที่เป็น map ของราชวงศ์ม็อกวิน เกี่ยวกับโลหิตต้องสาป ซึ่งตรงแผนที่นั้นเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้ไป แต่ว่าเดี๋ยวพอเคลียร์เนื้อเรื่องจนหมดเนี่ย เดี๋ยวจะไปเคลียร์ตรงนู้นด้วยครับ ก่อนที่จะไปสำรวจจุดอื่นๆ แล้วก็ค่อยไปลุยฉากจบที่โคนพฤกษาทอง โดยหลังจากที่ชนะบอสนะครับ ก็จะมีกล่องไอเทมอยู่นะครับ เป็นหีบสมบัติ ซึ่งตรงแท่นบูชาตรงนี้เนี่ยจะมีทางลับนะครับ ที่สามารถเปิดลงไปได้นะครับ ไปพบกับ เพลิงคลั่งนะครับ เกมนี้เนี่ยมีเพลิงหลายแบบ หนึ่งในนั้นเนี่ยมีเพลิงหายนะก็คือเป็นไฟสีแดงนะครับของยักษ์ที่ภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็มีเพลิงคลั่งนะครับที่เป็นสีเหลือง ระหว่างที่เราสำรวจเล่นตั้งแต่ต้นเกมมาเนี่ย เราจะเคยเจอพวกตัวละครบางตัว หรือว่าหนูหรือว่าตัว ทหารที่แบบมีตาสีทอง ยิงไฟสีทองหรือสีเหลืองได้นะครับ ที่จะทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งนั่นนะครับ คือเพลิงคลั่ง โดยหลังจากนี้เนี่ยเมลิน่านะครับจะออกมาเตือนเรานะครับว่าอย่าไปยุ่งกับ
If you intend to claim the frenzied flame, I ask that you cease.
Frenzy Flame นะครับหรือว่าเพลิงคลั่ง เด็ดขาดนะครับ
It is not to be meddled with.
โดยน้องเนี่ยจะบอกว่านะครับเพลิงคลั่งเนี่ยจะเผา
It is chaos,
ผลาญทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความนึกคิดกับสิ่งมีชีวิตนะครับ
devouring life and thought unending. However ruined this world has become,
การยุ่งกับเพลิงคลั่งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะแย่มากนะครับ
however mired in torment and despair,
โดยน้องบอกว่าถึงว่าโลกใบนี้เนี่ยมันจะแบบ
life endures.
ยับแย่หรือว่าไม่ดียังไงนะครับมีแต่ความทุกข์ความ
Births continue.
สิ้นหวังนะครับ
There is
แต่
beauty in that,
การเกิดมาได้มี ชีวิต เนี่ย
is there not?
ก็เป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ
If you would become Lord, do not deny this notion. Please, leave the frenzied flame alone.
ซึ่งจากนั้นนะครับผมเนี่ยที่ปราบมอกอตมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ว่าจะเอามหารูนของมอกอตเนี่ยไปเปิดใช้งานที่หอประทานพรนะครับ แต่พอออกมาเนี่ยก็พบว่ามีกับดักนะครับที่ดักผู้เล่นไว้อยู่ เอาจริงๆตอนเล่นนี่แบบถึงกับสะดุ้งอะ่ะ เพราะว่ามันเหมือน jump scare ส่วนศัตรูที่โผล่มานะครับ ก็คือแฝดต้องสาปนะครับ ดูทรงก็จะดูได้ว่าเป็นเหล่าเด็กๆที่แบบถูกคำสาปนะครับ เหมือนมอกอตเลย เหมือนม็อกด้วยนะครับ ที่แบบจะมีเข่างอกตามตัวอะไรมาเนี้ยจะมีแบบพละกำลังความสามารถสูงกว่าคนทั่วไปเยอะมาก แล้วก็โจมตีแรงด้วยนะ ซึ่งจากนั้นนะครับก็เข้าไปที่หอประทานพรครับ เพื่อไปเปิดใช้งานมหารูนนะฮะ ทีนี้เนี่ยพอมานั่งอ่านมหารูนของมอกอตนะครับ ก็จะเห็นว่าคำอธิบายเนี่ย เขาก็ ระบุไว้เลยนะครับว่าราชันต้องสาปถือกำเนิดในตระกูลสีทอง และเป็นราชาแห่งเรนเดลโดยแท้นะครับ ถ้าจะให้แปลความหมายในความคิดผมเนี่ยก็คือเหมือนเหลือมอกอตแค่คนเดียวที่แบบคอยดูแลเรนเดลอย่างแท้จริงอ่ะ คนอื่นญาติพี่น้องแบบ แลนนี่ มิเคล่า มาเลเนีย อะไรเงี้ยหายหมดเลย ส่วนก็อดดิกอ่ะอยากอยู่ตรงนี้แต่อยู่ไม่ได้ไงสู้ไม่ได้โดนขับไล่ออกมาก็เลยแบบหนีไปอยู่สตอมวิล จากนั้นก็จะไปที่ปลายทางนะครับ ที่จะเป็นแท่นยกที่จะพาเราไปที่เขตของภูเขาน้ำแข็งนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยระหว่างลงลิฟต์หรือขึ้นลิฟต์เนี่ยมันจะมีห้องลับอยู่ครับ เป็นห้องลับของเมลิน่า ถ้ายังไงใครเล่นก็ลองสังเกตดูครับ ถ้าจังหวะลงเนี่ยลงมาเกือบจะสุดแล้วอ่ะมันจะอยู่ด้านหลังของลิฟต์ที่เราลงมาเลยครับ จากนั้นก็เป็นการสำรวจพื้นที่ของภูเขาหิมะปะปายนะครับ จะมีศัตรูโหดๆทั้งแบบทหารม้าลาตีนะครับ มีกากอยยักษ์นะครับ มีแบบ ศัตรูแปลกๆโผล่มาเต็มเลยนะครับ ซึ่งพอถึงแท่นยกที่จะไปแดนต้องห้ามนะครับ ก็จะเจอกับหญิงร่างทรงนะครับ
I can read them.
เธอเนี่ยก็จะเตือนเราว่าการมุ่งไปที่ดินแดนของยักษ์เพลิงเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งต้องห้ามนะครับ แล้วก็เหมือนยายก็คงจะเดาได้ว่าเราเนี่ยจะไปทำอะไรสักอย่างกับต้นพฤกษาทองด้วยเพลิงของยักษ์นะครับ ยายบอกเลยครับว่าการเผาพฤกษาทองเนี่ยคือบาปมหันต์มากนะครับ แต่มันก็เป็นแค่มุมมองของ ยายที่อยู่ในลัทธิของแบบ พฤกษาทองหรือว่าเอิร์ธทีครับ
Doing
แล้วยายก็ยังบอกอีกนะครับว่ามันเนี่ยจะปลดปล่อยมรณะแห่งโชคชะตานะครับ และสังหารโลกใบนี้
slay the world.
ก็แสดงว่าเพลิงหายนะของยักษ์นะครับ มันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับรูนมรณะที่ถูกผนึกเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะเกี่ยวข้องกันยังไง
Most certainly not the fingers.
ทีนี้หลังจากเรามาขึ้นแท่นยกนะครับ เราจะมาถึงดินแดนแห่งยักษ์ แล้วก็จะพบกับ ศัตรูประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งตามข้อมูลลอที่ได้มานะครับเผ่านี้เนี่ยคือเผ่าซามอนะครับ เป็นเผ่าที่เข้าร่วมกับกองทัพของราชินีมาริกานะครับ ในการทำสงครามกับยักษ์เพลิงนะฮะ แล้วก็มีพวกนักบวชหรือนักรบจำพวกที่แบบบูชาเพลิงหายนะของยักษ์ด้วยนะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่พื้นที่แบบ ภูเขาแบบรกร้างกันดารเดินทางลำบากมากนะครับ อีกทั้งระหว่างทางก็ยังเจอโกเลมยักษ์ด้วยนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นการเดียนของที่แบบ กองทัพราชินีมาริกาหรือว่าเรนเดลทิ้งเอาไว้แบบปกป้องภูเขาของ ยักษ์เพลิงนะครับ ไหนจะเจอมังกรเยือกแข็งอีกนะครับผมก็สู้ๆไปครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะมาโผล่ที่โบสถ์มาริกาที่1นะครับ ถ้าตามชื่อเนี่ยก็ขอคาดเดาว่าน่าจะเป็นโบสถ์แรกเลยที่สร้างขึ้นในชื่อว่าโบสถ์มาริกานะครับ โดยที่นี่เองนะครับเบลิน่าเนี่ยจะออกมาบอกว่ามีคำพูดของราชินีมาริกาที่เคยพูดไว้นะครับ เธอก็จะมาเล่าให้เราฟังนะฮะ
Spoken echoes of Queen Marika
ก็อาจจะพูดได้ ว่านะครับคำบอกเล่าที่เมลิ
linger here as well.
น่าเล่าเนี่ย
Shall I share them with you?
สงครามแรกที่เริ่มเนี่ยน่าจะเป็นสงคราม
In Marika's own words,
ที่ ใส่กับยักษ์เนี่ยแหละครับผม
Kark Brave warriors,
เพราะว่าเมลิน่าบอกว่าเป็นการเปิดศักราชของพฤกษาทองนะครับ
hark, my Lord Godfrey.
ด้วยการ
We commend your deeds.
ผนึกเพลิงหายนะนะครับ
Guidance hath delivered ye through each ordeal to the place ye stand. Put the giants to the sword and confine the flame atop the mount. Let a new epoch begin, an epoch glistening with life. Brandish the Elden Ring for the age of the Erdtree. We're almost there. The flame of ruin lies just ahead. I'm glad it was you I traveled with. I must tender my thanks to Torrent, too. Thank you, Torrent. Please continue to lend your aid.
จากนั้น พอเดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
Till the end.
ก็จะมาเจอกับคุกปิดผนึกคุกหนึ่งนะครับ ซึ่งคุกนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเนื้อเรื่องที่ น่าสนใจและอาจจะมีแก่นหลักๆ ให้เราเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะครับ กับ ไวท์อัศวินโต๊ะกลมนะครับผม ซึ่งตามประวัติแล้วเนี่ยไวท์เนี่ยเป็นคนที่เข้าใกล้การเป็นราชาแห่งเอลเดนที่สุดแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ หญิงองคุลีของไวท์เนี่ย มีปัญหาเข้าครับ ก็เลยทำให้ไวท์อ่ะ กลายเป็นหนึ่งในเพลิงคลั่งไปแทนครับผม ซึ่งเพลิงคลั่งเนี่ยเป็นปฏิปักษ์กับพฤกษาทองแบบตรงข้ามเลย หรือจริงๆจะเป็นปฏิปักษ์กับทุกฝ่ายเลยก็ได้ เพราะว่า คอนเซปต์ของพี่แกคือเผาทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากอง แล้วก็มาถึง ผู้เฒ่านิ้วโลหิตนะครับ เป็นหนึ่งใน NPC ที่เก่งมาก แล้วก็อาวุธเนี่ยเป็นแบบดาบคาตานาที่แบบโคตรเจ๋งใช้งานดีสุดๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้เฒ่านี่คือ พี่แกเนี่ย ไปช่วยเราตอนสู้กับลาดานได้ด้วยนะครับ ก็คืออยู่ในทะเลทรายนั่นแหละ กดๆมาเนี่ยจะมีผู้เฒ่าโผล่มาช่วยสู้ด้วย จากนั้นเมื่อมุ่งไปตามทางจนสุดทางนะครับ ก็จะมาเจอ ช่องว่างของภูเขานะครับ ที่ว่าเราจะข้ามไปเนี่ย เราต้องข้ามผ่านโซ่เหล็กตรงนี้ไปเท่านั้นนะครับ ซึ่งปลายทางนะครับ เป็นที่อยู่ของบอสยักษ์เพลิงหายนะครับผม พี่ท่านก็จะคอยเอาฝาชีนะครับ หรือฝากระทะอะไรเนี่ย มาคอยไล่ฟาดใส่เรานะ ซึ่งหลังจากสู้จนชนะเข้าเฟส2นะครับ เขาก็จะเปิดดวงตาตรงหน้าอกออกมานะครับ ซึ่งมีคำบอกเล่าว่า เทพเพลิงหายนะเนี่ย คือสถิตอยู่ตรงดวงตาตรงหน้าอกของยักษ์เพลิงนี่แหละครับ แล้วก็ <laughs> ฆ่าบอสด้วยมีดบิน จากนั้นนะครับก็จะเป็นการไต่ขึ้นไปที่เตาเผานะครับ ที่จะมีเพลิงหายนะ ลุกโชนอยู่นะครับ เป็นเพลิงที่ไม่มีวันดับนะครับ จากนั้นเมื่อเราพักที่จุด save หรือว่าจุด pause นะครับ เมลิน่าเนี่ยก็จะออกมาครับเพื่อทำตามจุดประสงค์ของเธอนะครับผม โดยหากเราจำกันได้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเจตจำนงของแม่เธอนะครับที่มอบให้เธอนะครับ แต่ตอนนี้กลาย เป็นเจตจำนงของเธอแล้ว
I have long observed the lands between. This world is in dire need of repair and death indiscriminate. Are you prepared to commit a cardinal sin? Very well.
หากฟังจากสิ่งที่เมลิน่า
Let my hand
พูดไว้เนี่ยนะครับ
rest upon you
เธอเนี่ยมีเจตจำนงที่จะฟื้นฟูโลกใบนี้ครับผมด้วยการเผาต้นพฤกษาทองถึงแม้ว่ามันจะเป็นบาปมหันต์สำหรับศาสนาของพฤกษาทองหรือบัญญัติทองก็เถอะ
for but a moment.
แต่เหมือนเจตจำนงของเธอเลือกที่แบบทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นการฟื้นฟูโลกมากกว่าที่จะปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ
O Erdtree, you shall burn. Burn for the sake of the new Lord. Thank you for guiding me here.
The one who walks alongside flame shall one day meet the road of destined death. Goodbye.
ก็สรุปว่านะครับเมลิน่าเนี่ยสละตัวเองเป็นเชื้อไฟนะครับเพื่อแผดเผาต้นพฤกษาทอง อาจจะทำให้เป็นการเปิดทางให้เราเข้าไปในต้นพฤกษาทองได้นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆมันมีทางเลือกที่จะช่วยเมลิน่าไว้นะครับผมโดยการที่เราเนี่ย ไปที่ใต้ดินของเมืองเรนเดลเพื่อไปรับเพลิงคลั่งนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้เพลิงได้เผาต้นไม้ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องสละเมลิน่านะครับผม แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันจะขัดกับเจตจำนงของน้องนะครับ บางครั้งคนเราอ่ะยอมตายได้ครับผมเพื่อทำให้เจตจำนงของตัวเองอ่ะสำเร็จบรรลุเป้าหมายนะครับ ซึ่งบางทีเป้าหมายที่ตัวของคนคนนั้นต้องการจะทำอ่ะมันก็มีความสำคัญมากกว่าชีวิตของตัวเองนะครับฉะนั้นเราก็ต้อง เลือกว่าจะเคารพการตัดสินใจของเขาหรือว่า เราจะช่วยเขาโดยการทรยศสิ่งที่เขาต้องการนะครับ ส่วน ที่เราโผล่มาตื่นเนี่ยเป็นที่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์หรือว่ามานั่งดูคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ